เพชรมาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดมาอยู่หมอชิตเรียบร้อยแล้ว ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิออกเดินทาง เบิ่งนกก็แตกแซวสะอยู่พี่น้องเบิ่งแตกแซวสะ บรรยากาศการเดินทางกลับต่างจังหวัดหมอชิตวันนี้วันเสาร์ไปเบิ่งบรรยากาศสิเป็นแบบใดเดี๋ยวบ่าวเพชรจะพาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่แหละเบิ่งบรรยากาศข้างนอกก่อนเด้อคนก็มื้อนั้นบ่าวเพชรกลับก็บ่ได้คึกคักจังซี่เด้ มื้อนี้ก็คึกคักขึ้นมาแหน่แล้วเนาะ คนเข้าแถวจองตั๋วกันเดินทางครับพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างเข้าไปข้างในเด้อ ทางเข้าประตู2ทางเข้าประตู2มองเนี่ย โอ้คนก็คึกคักอยู่ว่าคือมื้อนั้นนะ วันนั้นคนน้อย ก่อนอื่นต้องหาที่หาห้องน้ำอยู่ไสเนาะพี่น้อง อ๋อต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน สำหรับห้องน้ำ บอกได้เลยว่า อลังการงานสร้าง ค่าเข้า10 บาททุกคนห้องน้ำแต่ว่าคุ้มแสนคุ้มพามาดูนะ สวยกว่าห้องน้ำที่สนามบินสุวรรณภูมิ ขอบอกครับขอบอกมีที่อาบน้ำด้วย มีที่อาบน้ำด้วยดู สุวรรณภูมิไม่มีแบบนี้นะทุกคน ไม่มีแบบนี้เลย สุดยอดเลย นี่คือห้องน้ำที่ สถานีขนส่งหมอชิตครับผม ค่าเข้า10 บาทแต่คุ้มแสนคุ้ม ออกจากห้องน้ำแล้วก็ต้องเข้าไปที่ชานชาลารอที่ชานชาลาแล้ว ดูความคึกคักของสถานีขนส่งวันนี้วันเสาร์นะ วันเสาร์ สถานีขนส่งหมอชิตหลังจากที่ออกจากห้องน้ำแล้วเอาไปกับสีมานี่แหละพี่น้อง สิไปขึ้นรถไปพะเยาสำหรับค่ำนี้ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจเด้อแล้วเจอกันคลิปต่อไปได้พี่น้องเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวบาไปกินยางขึ้นไปอีกไปชานชาลา ชานชาลาที่เท่าไหร่เนาะที่เดี๋ยวเบิ่งอีกที่หนึ่งครับผมเจอกันคลิปต่อไปเด้อครับผมสวัสดีครับ ต่ออีกนิดนะครับผมต่ออีกนิดเนาะ บรรยากาศ
ระวังนะครับระวังเดินเลยนะครับรถจอดช่องที่11
กำลังไปที่เดินไปที่ชานชาลา
ต้องแนะนำต่อไปครับ
เช็คแล้วว่าได้ชานชาลาที่58
นะครับถ้ารถ ออกไปแล้วคุณถือว่าสละสิทธิ์ในการโดยสารเลยนะครับ เข้าแล้วเราเก่าไปทางฝั่งไปสารตรงนะครับ รถจอดช่องที่11นะครับ
ดูบรรยากาศกันพี่น้องดูบรรยากาศ ก่อนเดินทาง นี่คือด้านนอกหมอชิตเด้อ ต่อละ <laughs> ไปต่อละ ชานชาลา58เจอตรงนี้พอดี58อยู่ตรงนี้แหละ คึกคักกว่าวันนั้นนะคึกคักกว่าวันนั้นเลย ครับผม ขออนุญาตขึ้นรถก่อนเด้อทุกคน ชานชาลา58